สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะฮะ อีกไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้วนะฮะ มาครับ มาสรุปผลบอลเมื่อคืนนะครับของบิ๊กจอร์สโอ้โห เละเทะนะครับ เมื่อคืนนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ เมื่อคืนบิ๊กจอร์สให้นี่ใครครับ นี่ครับวิกตอเรียกิมาไลครับ สูงแรกหนึ่งลูกจบที่ ศูนย์ศูนย์ นะฮะ ไม่มีสกอร์ครับ มีแต่ใบเหลืองแปดใบครับ เตะขาอย่างเดียวครับ ไม่มีสกอร์นะฮะ และหน้า Facebook ของบิ๊กจอร์สครับ นี่ครับ โคเวนที่ครับ เหมือนกันเลยครับ สูงแรกครึ่งครบลูกนะฮะ ไหนครับ โคเวนที่ นี่ครับ จบที่ ศูนย์ศูนย์ โดนนะฮะ คู่นี้ น่าเสียดายครับ แล้วมาดูในกลุ่ม วี พี ของ Big George นะครับ เมื่อวาน Big George กดบอลสดไปนะฮะ นี่ บินแรกครับ เปิดหัว ด้วยบอลจีนครับ น่าเสียดายครับหักห้ามใจไว้แล้วนะครับ ว่าจะไม่กดบอลจีนฮะ โอ้โห โดนครับ บินแรก บอลเซินเจิ้นครับ แล้วบิ๊กจอก็กดบอลไทยไปครับ พบอินโดนะครับ ต่อบอลไทยไปครึ่งครบลูกนะครับ แล้วก็สูงเต็มเกมสองเมตรนะครับ กินเต็มนะครับ จบ สี่ศูนย์ นะครับ สบายครับ แล้วก็เป็นบอลกาตาร์ครับ บิ๊กจอร์กดสูงแรกไปจบ นาทีที่ สามสิบสี่ นะครับ กินเต็มนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ คนที่ตามบิ๊กจอร์ในกลุ่มนะฮะ และสำหรับวันนี้นะครับบิ๊กจอร์มีบอลเด็ด นี่ครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ วันนี้บิ๊กจอร์จะแนะนำบอล นี่ครับ โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกฮะ คู่ระหว่างปอร์โตอันดับหนึ่งนะครับ พบเบนฟิก้าอันดับสามนะครับ คู่นี้เตะกันเวลาตีสี่ครับ เรามาดูสถิติของสองทีมนี้กันครับ นี่นัดล่าสุดนะครับปอร์โตกดไป สามศูนย์ นะครับ เจ้าบ้านครับปอร์โต เรามาดู ครั้งนี้ก่อนนะครับ ปอร์โต้เจ้าบ้านอีกเหมือนเดิมนะครับ สิบนัดหลังสุดนะครับ ชนะแปด แพ้สองไม่มีเสมอเลยนะฮะ สูงแรกทั้งหมดเจ็ดเกมมีสามเกมครับ ที่เตะ เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ และสูงเต็มเกมเขามีทั้งหมดเจ็ดเกมเหมือนกันฮะ มีสามเกมที่เตะไม่ถึง สองจุดห้า นะฮะ เขาเป็นบอลค่อนข้างที่จะแลกนะครับ ปอร์โต้ แล้วเรามาดูทีมเยือนครับ เบนฟิก้าครับ นี่ สิบนัดหลังสุดนะครับ ชนะเจ็ด เสมอหนึ่ง แพ้สองฮะ มีสูงแรกทั้งหมดแปดเกมครับ มีสูงเต็มเกมทั้งหมดแปดเกมเหมือนกันครับ สังเกตดูครับ เป็นบอลค่อนข้างที่จะ กระหน่ำนะครับ กระหน่ำซัมเมอร์เซลเห็นไหมฮะ วัดอย่างเดียวครับ คู่นี้นะครับ เคยเจอกันมาหมาดๆเป็นบอลถ้วยโปรตุเกสนะครับปอร์โต้กดไป สามศูนย์ นะฮะ แมตช์นี้เหมือนเดิมครับปอร์โต้เฝ้าหลังครับ แต่เป็นบอล ในฟุตบอลลีกนะครับ เรทเปิดราคามาที่ปอร์โต้ต่อปอนะครับไหลขึ้นเป็นครึ่งลูกนะฮะ บิ๊กจอร์จคิดว่าปอร์โต้แข็งแกร่งกว่าเยอะครับจากเกมล่าสุดนะครับแนวรุกของ ปอร์โต้นะครับไล่บี้แนวรับของเบนฟิก้าแบบเละเทะครับ ปอร์โต้นะครับเป็นบอลที่จบสกอร์ที่เฉียบขาดนะครับดูทรงแล้วปอร์โต้เหนือกว่าเยอะนะฮะฟันธงครับบิ๊กจอร์จเลือกกด สูงแรกนะฮะ ในราคาหนึ่งลูกครับ หนึ่งลูกก่อนนะครับแล้วรอสักห้านาทีนะครับ เรทราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า จะมานะครับ ถ้ามันยังไม่เตะสักก่อนนะครับ นี่แล้วก็ย้ำ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เข้าไปครับครึ่งแรกมีสกอร์แน่นอนครับฟันธงฮะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม วี พี กดบอลสดกับ Big Joss นะฮะนี่ครับกลุ่มนี้ครับ ที่ Big Joss ให้บอลสดทุกวันนะฮะ แอดไลน์มาครับไลน์ Big Joss อยู่ท้ายคลิปนะฮะ J O S S underscore แปดสิบแปด ครับไลน์ส่วนตัว Big Joss แอดไลน์มาเลยครับ นี่ กดบอลสดกันครับนี่ครับที่ Big Joss กดบอลจีนไปเนี่ยครับ ห้าโมงสามสิบเก้าครับเตะทุ่มหนึ่ง นี่บอลไทยครับ มีหมดครับไม่ว่าจะเป็นบังมีนเหมยลี่เจ๊ดาวครับพี่เป็ด นี่กดบอลสดกันอยู่นี่ฮะ เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม วี พี กลุ่มนี้นะครับย้ำอีกทีนะแอดไลน์มาครับไลน์พี่จอร์จอยู่ท้ายคลิปนะครับ J O S S underscore แปดสิบแปด ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ และสำหรับวันนี้บิ๊กจอร์จต้องขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บิ๊กจอร์จด้วยฮะสวัสดีครับ